안녕하세요 여러분 สวัสดีนะครับผมพบกับผมนะครับโอจาก Learnkorean 2gether วันนี้ผมจะมา สาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ถึงการใช้วันละ 1 ไวยากรณ์นะครับ เราจะทำยังไงแล้วก็จำได้ไหมครับ เมื่อวานเราคุยกันไปถึงเรื่องว่า ใช้ไวยากรณ์กับศัพท์ที่เรารู้ก่อน วันนี้ผมจะมา พูดถึงในกรณีที่เรานะรู้ศัพท์น้อย คือรู้ศัพท์ไม่เยอะรู้ศัพท์นิดเดียว แล้วเราจะรู้ไวยากรณ์เราอยากจะเรียนรู้ไวยากรณ์ใหม่ๆ สมมุติเรามีไวยากรณ์ตัวหนึ่ง วันนี้ผมจะแนะนำไวยากรณ์ที่เรียกว่าอึนฉองโตโรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้งานยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็จะพาทัวร์นะ <laughs> โอเค ตอนนี้เนื่องจากว่า <coughs> บ้านนะข้างบ้านมันยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็ มันก็จะมีขยะมีอะไรนะ สมมุติว่าเราอยากจะใช้ไวยากรณ์หนึ่งซึ่งวันนี้ผมยกมาก็คือไวยากรณ์ของอึลชองโตโรนะครับอึลชองโตโรเนี่ยมันจะเป็นไวยากรณ์ที่แบบว่า แทบจะหรือเกือบจะนะครับ อย่างเช่น แทบจะหรือเกือบจะยังไง เช่น เราบอกว่าเหนื่อยจนแทบจะเดินไม่ไหวนะครับ วิธีการใช้นะ ถ้าจะเดินไม่ไหว สมมติเราใช้คำว่า หมด เวลาเอาเดินก่อนเมื่อเดินขอรอนะขอรอขอตาแปลว่าเดินนะแต่ว่าสมมติเราบอกแทบจะเดินไปไม่ไหว เดินขอรอคาตาเดินไปขอรอโตาเดินมานะสมมุติเราบอกว่าหมด ใช้หมดแปลว่าไม่ใช่ไหมหมด แล้วก็ตามด้วยขอรอคาตาหมดขอรอกันใส่อึลลีอึนฉองโตโรนะหมดขอรอกันฉองโตโร พิโกนเหโยอันนี้ก็คือเหนื่อยมันอยู่ด้านหลังใช่ไหมเหนื่อย อันนี้แทบจะเดินไม่ไหวใช้แทบจะเดินมาก่อนแทบจะเดินเหนื่อยจนแทบจะเดินไม่ไหว อันนี้เห็นไหม คือ หญ้ามันก็เยอะขยะมันก็เยอะสมมุติเราไม่รู้จักศัพท์รู้จักศัพท์ที่เป็นเขาเรียกว่า ศัพท์ง่ายๆก่อนนะเช่นซูเดกิฮะซูเดกิ อันนี้คือซูเดกิเนาะขยะ สมมุติเราจะพูดเราพยายามพูดในศัพท์ที่เรารู้ซึ่งเรารู้จักซูเดกิเราจะพูดว่ายังไงดีครับ สมมุติว่า เราจะพูดหาคำที่โยงนะอย่างเช่น เราจะทองสูเราจะทำขยะเยอะนะขยะเยอะมากๆเลยเห็นไหมขยะมันอันนี้สายตามองอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าตรงฝั่งนี้ก็คือแบบเอามาทิ้งส่วนหนึ่งแล้ว ก็เลยบอกว่า ขยะเยอะจนอะไรดี <laughs> ต้องหาคำที่แบบเชื่อมโยงเนี่ยนะถ้าแบบมันไม่เชื่อมโยงก็ สมมติว่าเราเอาเลือกคำที่มันไม่เชื่อมโยงมันอาจจะดูรู้สึกแปลกๆหน่อยเช่นสมมติเราบอกว่าขยะเยอะจนต้องไปกินข้าวอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ขยะเยอะจนต้อง คือคำเชื่อมโยงก่อนนะ <laughs> โอเคถ้าสมมติขยะไม่ได้เราก็ต้องหาก่อน นอนดึกจนปวดหัวจนแทบจะปวดหัวหรืออะไรนะสมมติเราใช้คำว่านอนดึกนะ 늦게นะ สมมติ 늦게 자다 ก็คือนอนดึกนะมันจะมีอีกอันหนึ่งนะครับ 늦 잠เลยนะแต่ว่ามันจะใช้แตกต่างกันนะสมมติเราบอกว่า 늦게 잘 정도로 อันนี้ก็คือแบบอันนี้แบบเราต้องดูอีกนะเพราะว่าเวลาเราใช้คำว่าแทบจะมันจะต้องมีคำว่าแทบจะก่อนสมมติเราบอกว่า นอนดึกจนแทบจะปวดหัวเราจะต้องเอาปวดหัวขึ้นมาก่อนนะครับแบบว่าแทบจะปวดหัวขึ้นมาก่อนนะก็머리가 아플 정도로 늦게 잤어요 อย่างนี้ได้นะ머리가 아플 정도로 늦게 잤어요 อันนี้ แล้วสมมติว่าเราตื่นแต่เช้าเรามาดูว่าเราตื่นแต่เช้าเราจะสามารถพูดอะไรได้อีกคือเวลาเพื่อนๆที่แบบว่า พูดไม่ออกหรือนึกไม่ได้อะอย่างสมมติอย่างตอนแรกผมพูดถึงซื้อเดกีแต่ว่านึกเหตุผลไม่ออกไม่เป็นไร นึกไม่ออกก็พูดใหม่ <laughs> โอเคสมมติเราตื่นเช้ามาเราบอกว่า อะไรแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ตื่นเช้าไงมัน9 โมง <laughs> สมมติว่าตื่นสาย ตื่นเพราะว่าอะไรครับ หิวข้าว หิวจนแทบจะ เจ็บท้องสมมติว่าหิวข้าวจนเกือบจะเจ็บท้องจนแทบจะเจ็บท้องเพราะเราตื่นสายใช่ไหม เรา ใช้จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่ามีการเพิ่มคนเพิ่มสถานที่หรือว่าเพิ่มเหตุผลใช่ไหมถ้าเราบอกว่า หิวจนแทบจะเจ็บท้องเราแทบจะมาก่อนใช่ไหมครับ배가 아플 정도로 배고파요แล้วตามด้วยตื่นสายไปครับ늦게 일어났거든요หรือว่า늦게 일어났어서อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็คือแบบมาดูกันทีนะเราบอกว่าเจ็บท้องใช่ไหมหิวข้าวจนแทบแบบจะเจ็บท้องหิวจนเกือบจะเจ็บท้องแล้วเนี่ยแบบ มันมากๆเลยใช่ไหมครับเราบอก배가 아플 정도로 배고파요แล้วก็늦게 일어났거든요ใช่ไหมเพราะว่าตื่นสายเรามาดูอีกสิ ว่าเราสามารถจะพูดอะไรได้บ้างเอาแบบที่ทุกๆแบบทุกๆอย่างที่เราแบบ อันนี้มากเลยนะครับ ต้องเอาแบบเป็นศัพท์ที่เรารู้หลายๆคนแบบคืออย่างที่บอกแหละเราไม่ได้รู้ศัพท์เยอะใช่ไหมเอาศัพท์ที่เรารู้ก่อน ข้างบ้านก็มีนนนะครับนนก็คือนานะ <coughs> นน ช่วงนี้เขาจะเพียวรินเพตานะครับเพียวรินเพตาเพียวรินเพก็คือ เกี่ยวข้าวนะ เกี่ยวข้าว สมมุติเราบอกว่าแดดมันร้อนแดดมันร้อนแต่ แดดมันร้อนคือด้านนอกมันร้อนแน่นอนอ่ะดูสิร้อนไหม มันสายแล้วไง แดดมันร้อนจนแทบจะอยากเข้าไปในบ้านสมมติเดินตากแดดนะ ตากทำเพื่ออะไรวะเนี่ยร้อนโอเค สมมุติว่าเราอยากจะบอกว่าแดดมันร้อนจนแทบจะอยากเข้าบ้านนะแดดร้อนมันก็จะมี แดดร้อนแดดแรงนะครับแดดร้อนก็จะเป็น 햇살 강해요นะสมมุติเราบอกว่าอันนี้강하다มันแดดเป็นแดดมันแรงอยู่แล้วแดดแรงนะแดดแรงถ้าเป็นขอเข้าร่มก่อนแล้วกัน แดดมันแรงนะแต่ว่าถ้าเป็นแดดร้อนเนี่ยเขาจะพูดถึง 햇빛이 뜨겁다 นะครับ 햇빛이 สมมติเราใช้คำว่า 햇빛이 뜨거워요 햇빛이 뜨겁네 โอ้แดดร้อนอ่ะนะแต่ว่าแดดแรงก็ใช้ 햇살 นะครับ 햇살 강해요 อย่างที่บอกถ้าเราบอกว่าแดดมันแรงแดดแรงมากแบบแดดแรงแล้วก็ร้อนแดดแรงจนอยากจะเข้าไปในบ้านนะครับก็ว่ายังไงครับ แดดแรงนะครับเมื่อกี้พูดว่า 햇살 ใช่ไหมครับ 햇살 강하다 ก็ใช้ 강할 정도로 อันนี้สมมติอย่าลืมนะครับอย่าลืมลำดับคำดิเทนะจนอยากจะเข้าไปในบ้านว่าไงครับอยากเข้าไปในบ้านก็คือว่าไงครับ 집에 들어갈 정도로 햇살 강해요 นะก็พูดอย่างนี้นะครับก็คืออย่างที่บอกไปนะจนแทบอยากจะเข้าไปในบ้านก็ 집에 들어 เข้าไป 들어가다 นะครับ 집에 들어갈 정도로 햇살 강해요 นะแดดมันร้อนจนอยากจะเข้าไปในบ้านอันนี้ก็คือแบบนี่แหละพยายามแบบนึกสมมติว่าเนี่ยสักหน่อย ว่าจะไปกินข้าวนะว่าจะไปกินข้าวไปครับว่าจะไปกินข้าวก็ต้องมานึกต่อใช่ไหมว่ายังไงครับ หิวจนแบบแทบจะอยากไปกินข้าวตอนเนี้ยอยากไปกินข้าวนะครับ เราใช้แพโกพุคือแพโกพุตะใช่ไหมหิวจนอยากจะไปกินข้าวแต่เรามันจะแยกกันนะปกติเวลาพูดแพโกพุตะคือเราหิวแล้วแพโกพายโยนะ อันนี้ อยากไปแทบจะอยากไปกินข้าวมั้งครับ밥을 먹을 정도로 배고파요 อย่างนี้นะครับอันนี้แบบพยายามใช้นะและนี่คือตัวอย่างการใช้ลองใช้ไปในแต่ละวันลองใช้ไปดู นะครับหรือแบบ กินข้าวเยอะจนแทบจะอะไรครับจนแทบจะ เจ็บท้องสมมุตินะกินเยอะจนแทบจะเจ็บท้อง เจ็บท้องไงเมื่อกี้พูดไปแล้วใช่ไหมครับ 배가 아프다 นะ 배가 아파요 ใช่ไหมเราบอกว่า 배가 아플 정도로 밥을 많이 먹었어요 นะ อันนี้ใช้ค่อยพูดค่อยใช้ไปเดี๋ยวลองดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆลองเอาไปฝึกดูนะครับทุกๆคนทำได้นะเริ่มจากศัพท์ที่มันใกล้ที่สุดก่อนเริ่มจากศัพท์ที่มันใกล้แล้วก็เริ่มจากไวยากรณ์ที่อยากเรียนก่อนอยากเรียนไวยากรณ์นี้เอามาลองใช้กับทุกศัพท์ที่รู้อย่างที่ได้พูดไปใน วิดีโอก่อนหน้านี้นะใครยังไม่ดูไปลองดูนะครับว่าวิธีการจำไวยากรณ์ให้ดีขึ้นวิธีการฝึกพูดให้ดีขึ้นมันเป็นยังไงนะเดินไปตรงไหนดูก่อนว่าเอ๊ะศัพท์นี้เรารู้จักไหมถ้าเราไม่รู้เอ๊ะลองดูซิว่าอันไหนที่เรารู้เอาที่รู้ไปก่อนแล้วค่อยๆฝึกใช้แล้วฝึกทั้งวันเดินผ่านอะไรเห็นอะไรก็ ฝึกพูดฝึกใช้ไปก่อนแล้วมันจะดีขึ้นเองผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้นะแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงทุกคนทำได้ขอแค่ขยันแล้วก็ลองทำตามที่ผมบอกดูนะถ้าใครติดปัญหาตรงไหนยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยผมยินดีจะตอบให้ทุกอันนะครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าส่วนจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามชมนะครับวันนี้ ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดตอนเย็นๆก็จะมีวิดีโอลงอีกนะอย่าลืมรอติดตามนะครับถ้างั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับคือรอมถามมิชิกันโตมานโยอันยองสวัสดีครับ